ถามดูเองต้นเหตุของสิ่งที่มันทุกข์อยู่เดี๋ยวนี้มันคือใครไล่ไปไล่มากันเห็นแต่ ตัวอะไรเข้านี่ นั่น การกระทำผู้อื่นคำพูดผู้อื่นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วนำทุกข์ให้กับเราก็จากเรามีตามีหูจมูกลิ้นกายสรีระหัวแขนขา ออกไปสัมผัสรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะสัมผัส แล้วถึงเกิดเป็นเหตุเป็นผลเป็นเรื่องเป็นราวและเป็นอารมณ์ต่อเรื่องราวต่างๆจากกายตรงนี้ออกไปสัมผัส แต่ตัวมหาภัยที่ไม่รู้จักตัวโทษใหญ่ก็คือใจตรงนี้ไม่ได้รู้เลยปิดตัวเองตลอดกล่าวโทษแต่เรื่องผู้อื่นอยู่นั้นผู้นั้นดีผู้นี้ไม่ดีผู้นั้นทำอย่างนั้นอย่างนี้นั่นหาแต่แพะมารองรับต่อเหตุผลที่มันเป็นอารมณ์ที่ไม่ดีอยู่นั้น แต่พอไล่จริงๆเรามาเจอตัวจริงก็คือใจของตัวเองเสือกมาเกิดอยู่ตลอดเวลา ถึงได้มีหัวแขนขาคือกายกายนี้ แล้วเมื่อมันปิดมันบังตัวเองแล้วไปกล่าวโทษหาแพะแต่มารองรับกับปิดบังตัวของมันเองที่มันเสือกทะลึ่งมาเกิดกับกายนี้